vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี มือถือสเปคครบ ดีไซน์สวย ฝาหลังเปลี่ยนสีเองได้ พร้อมกล้องหลังจัดเต็ม เริ่มดูกันตั้งแต่กล่องก่อนนะคะ บอกเลยว่าดูหรูหราตั้งแต่กล่องมาเป็นแบบกล่องสีเงิน แล้วก็มี texture มาให้สวยๆแบบนี้นะ สิ่งที่อยู่ด้านหน้ากล่องเนี่ย หลายๆคนงงว่า เอ๊ะ มันคือกลมๆ มันคืออะไร อันเนี้ยมันคือ Flash Aura Light หรือว่าตัวไฟแฟลชวงแหวนที่เขาทำมาให้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย แล้วถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เวลาที่เราบิดไปบิดมาเห็นปะ ตัววงแหวนอ่ะมันจะมีการเหลือบแสงด้วย เพราะว่ารุ่นนี้ค่ะ เขาสามารถปรับโทนสีได้จ้า อ่ะ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นมาดูก่อนดีกว่าว่าข้างในนี้เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะ ชึบ แกะกล่องกันเลยจ้า มาส่องความสวยของเครื่องจริงกันดีกว่าค่ะ คือต้องบอกเลยว่าระยิบระยับทุกสีนะ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เขาวางขายทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็คือสี Starry Purple สี Magic Maroon แล้วก็มีสี Noble Black ทั้ง สาม สีเนี่ยจะมีความ glitter คล้ายๆกันหมด แต่ก็จะมีความต่างกันในเรื่องของรายละเอียดอยู่นะทุกรุ่นในซีรีส์เนี่ยจะมีความสวยหรูอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของสี Magic Maroon เลยเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มๆเผ็ดๆหรูๆ แถมยังได้ไฮไลท์ที่เป็นฝาหลังเปลี่ยนสีได้ ปรับ feel ได้ตามอุณหภูมิด้วย คือออกแดดสีหนึ่งเข้ามาในร่มอีกสีหนึ่ง ส่วนสีนี้ถือว่าเป็นสีไฮไลท์นะคะ Starry Purple เป็นสีม่วงที่ละมุนแล้วก็สวยมาก texture เนี่ยมาเป็น texture แบบลื่นๆค่ะ อาจจะมีการติดรอยนิ้วมืออยู่บ้าง แต่ก็เห็นไม่ได้ชัดอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกแบบเนียบจริงๆ อยากแบบใส่เคสก็ได้เหมือนกันในกล่องเขามีเคสแถมมาให้อยู่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เก่งชอบในสี
Okay.
Starry Purple ก็คือการไล่สีจากตัวเครื่องด้านล่างขึ้นไป มันจะเป็นสีม่วงเข้มๆไปจนเป็นสีขาวอะ่ะ เรารู้สึกว่ามันละมุนมากเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสีนะคะ เป็นสีดำ Noble Black มาให้ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบความเรียบหรู ก็จะมีความประกายระยิบอยู่เบาๆเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นสายเรียบหรูดูคลาสสิกเนาะส่วนที่ด้านหลังของรุ่นนี้นะคะ นอกจากฝาหลังสวยๆแล้วเนี่ยเขายังมาพร้อมกับกล้องหลังจัดเต็มด้วยนะ กล้องหลังตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล กล้อง monochrome สอง ล้านพิกเซลมาให้ แล้วก็นี่จ้ะ อันนี้คือไฟแฟลชวงแหวนแบบใหม่ ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆ รุ่นนี้ทำมาให้ใหญ่กว่าทุกรุ่นที่เคยมีนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้แสงที่เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ยังมีตัวนี้ เป็นแฟลชอีกหนึ่งตัว แฟลช Two Tone คือต้องบอกเลยว่ามีแฟลชให้เลือกตามการใช้งานปรับแต่งได้ครบจริงๆ อยากถ่าย portrait ไปอันนี้ ถ้าอยากถ่ายวัตถุถ่ายเรื่องอื่นๆ มาตรงนี้ก็ได้ เออ แล้วแต่การใช้งานเลยค่ะ กับอีกเรื่องหนึ่งที่เก่งชอบก็คือการจับถือค่ะ ครั้งแรกที่สัมผัสเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย feeling ดีมาก ส่วนตัวเป็นคนชอบแบบ กระจกจอโค้งลงนิด ๆ อยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาเป็นกระจกหน้าจอแบบ ทรี ดี Curve Screen ก็คือกระจกจอโค้งลงแล้วก็ฝาหลังอ่ะก็โค้งลงมารับกันด้วย เพราะฉะนั้นเวลาจับอ่ะมันจะเข้ามือมากสัมผัสดี แล้วมันทำให้ตัวเครื่องน่ะบางลงไปได้อีกนะคะ รวมถึงเรื่องของน้ำหนัก รุ่นนี้ก็ถือว่าทำน้ำหนักออกมาให้ได้ดี เบาสบายถือง่ายกระทัดรัดค่ะ ส่วนหน้าจอรุ่นนี้ก็ให้มาใหญ่เต็มตาค่ะ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ เป็นจอ AMOLED สีสันคือแบบว่าสดใสมากนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังได้ค่า refresh rate จัดเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค เออ เอาสิ จัดเต็มมาให้ครบนะคะ เรื่องของการใช้งานหน้าจอ แล้วก็ตรงนี้มีกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้ากล้องหลังละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่ากันเลยอ่ะ และยิ่งขึ้นชื่อเรื่องของ vivo บอกเลยงานเซลฟี่ สวยๆ ค่ะ ส่วนเรื่องของสเปคอื่นๆนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปที่รองรับ ห้าจี มาให้ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับถาดซิมใส่ได้ สอง ซิมนะคะ แต่จะใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมไม่ได้นะ ซึ่งหน่วยความจำภายในเครื่องเนี่ยมีให้เลือก สอง รุ่นค่ะ ก็คือรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นั่นเองจ้า เลือกเอาตามที่ใช้เลยเนาะ ส่วนแรมตัวนี้ให้มาเต็มที่ สิบสอง กิกะไบต์ ค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น แน่นอนตามสไตล์ค่าย vivo มีเทคโนโลยี Extended RAM มาให้เราบวกเพิ่มได้อีก แปด กิก โอ้โห
โอ้โห
แรม ยี่สิบ กว่ากิกอะอะใช้ไปสิจ๊ะ ใครจะใส่ multitask เปิดหลายแอป อันนี้บอกเลยรอดค่ะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ถือว่าเป็นแบตที่โอเคเลยแหละ แล้วข้อดีก็คือได้การชาร์จไวมา แปดสิบ วัตต์ ที่ แปดสิบ วัตต์เนี่ย โอ้โห เร็วมากแม่ ถ้าเกิดจะชาร์จแบตได้แบบจาก หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลาแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคน ชาร์จแป๊บเดียวก็สามารถเอาเครื่องไปใช้งานต่อได้เลยเนาะ แน่นอนว่าเรื่องของกล้องจัดเต็มอย่างที่เราบอกไปนะคะ มาพร้อมกับ Flash Aura Light สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นเรื่องการถ่ายรูปคนเนี่ยบอกเลยหายห่วง ไม่ใช่แค่เรื่องระบบ Beauty แต่ว่าเป็นเรื่องของระบบแสงด้วยอ่ะส่วนจะทำได้ยังไงบ้าง เรามีภาพมาให้ดูกันด้วยค่ะ แต่แต่อันนี้เป็นภาพเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพเต็มๆจัดมาให้ในรีวิวที่กำลังจะตามมาแน่นอน แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องอื่นค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของงานวิดีโอ รุ่นนี้รองรับการถ่ายวิดีโอ สี่เค มีกันสั่นอัดแน่นมาให้ด้วย แล้วก็สิ่งที่ดีงามมากๆก็คือกล้องหน้าก็รองรับความละเอียดที่ สี่เค เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายถ่าย vlog ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ด้วยกล้องหน้า บอกเลยรุ่นนี้เอาอยู่ค่ะ ถ้าเกิดใครเห็นแล้วอยากได้อยากดูรีวิวตัวเต็ม รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราทำไว้ให้ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้กดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้ดูคลิปรีวิวจากช่องเรากันนะคะ วันนี้เก่งไปก่อนนะ บ๊ายบาย